รถเข้าใหม่นะคะ คันนี้เป็นตัว TOP ราคาไม่แรงแถมผ่อนสบายด้วยกับ VIOS หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบสาม มือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจหารถไปใช้งานอยู่บอกเลยว่าห้ามพลาด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน บอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ส่วนภายในของรถนะคะ ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งาน ประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์เท่ๆแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ รับชมกันให้จบคลิป รีวิวให้เห็นทุกซอกทุกมุมนะคะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะ ณัฐมีรถเข้าใหม่ตัว TOP มานำเสนอให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ เป็นตัว VIOS หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบสาม รถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ ราคาค่าตัวเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รุ่นนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อหาณัฐด่วนๆได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้ รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาได้เลยนะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ สองกไก่ททง หกสี่หนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ รถสวยๆสภาพพร้อมใช้ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้า คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ ผ่อนได้อยู่ประมาณ หก ปีนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อหาณัฐด่วนๆได้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีลักยิ้มนะคะ ตัวล้อคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ แม็กโตโยต้านะคะ ลูกค้าน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางยางขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ยี่ห้อโยโกฮาม่าก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลย ช่วงล่างของรถเดิมนะคะ เบ้าโช้คไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ลูกค้า รอยซีลเดิมโรงงานเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนการันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ สภาพสวยพร้อมใช้นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของปี สองพันสิบสาม เลย ใครสนใจห้ามพลาดนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ มีตัวรับสัญญาณมาให้ มาดูบอดี้ภายในกันนะคะ ลูกค้าสำหรับภายในของรถคันนี้ ไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลย คุมโทนสีดำนะคะ ลูกค้าได้ปุ่ม Engine Start นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ด้านข้างคนขับมาให้ด้วยนะคะ ประวัติศูนย์ทุกระยะนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านสภาพสวยแต่ว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษารถดีนะคะ เข้าศูนย์เข้า maintenance ทุกรอบเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ลูกค้าไมล์แสนเก้าหมื่นโลนะคะ ลูกค้า แต่อย่างที่นัดบอกนะ เจ้าของรถเขาดูแลรถดีนะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะนะ ไมล์แสนเก้านัดหมายจากศูนย์โตโยต้ารอบถัดไปเนี่ยก็คือไมล์แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันโลนะคะ หรือว่าประมาณเดือนธันวาปลายปีนี้ลูกค้าสามารถนำรถเข้าไปศูนย์ ไปเช็คระยะไปถ่ายน้ำมันเครื่องต่อได้เลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วนะ เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มี แล้วก็เครื่องยนต์ของ โตโยต้านะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าอึดถึกทนใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ เครื่องเล่นเสียงคันนี้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะ ภายในไม่มีรอยช้ำหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลย ฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆนะ ตัวเบาะคันนี้นะคะ ลูกค้าเขาหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ถ้าเป็นสเปคเดิมจากป้ายแดงเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าลายกราฟิกนะคะ แต่คันนี้เขาหุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็ดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆเลยนะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะคะ โครงสร้างรถเดิมๆหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีให้เลยนะ แล้วก็สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ นี่เดิมๆจากโรงงาน ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ ตรวจสอบเจออย่างใดอย่างหนึ่ง เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีที่วางแก้วน้ำตรงกลางให้กระเป๋าจิงโจ้สองฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้เลยนะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมๆทั้งคัน ใครสนใจห้ามพลาดรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดของปี สิบสาม ไปใช้งานกันเลยนะ มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์ติดตั้งมาให้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สองแแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันห้าร้อย นะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่นะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากใครสนใจติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะคะ ลูกค้าไฟท้ายนะคะเดิมๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังอีกสองจุดนะคะ ไฟเบรกตรงด้านหลังเนี่ยมีเห็นชัดเจนนะ บอดี้ด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ากว้างๆนะ บรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างของรถเดิมๆไฟท้ายเดิม โลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนนะคะ ตัวคานด้านในตรงๆ ไม่มีรอยคดรอยงอรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็บอดี้ด้านล่าง อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าหรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อน่ะไม่มีเลยนะ ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่นะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลยนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ของ โตโยต้านะ อย่างที่เรารู้ๆกันอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ลูกค้ารีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาด่วนๆได้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูอีกหนึ่งฝั่งเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรง รถปี สิบสาม ปลายปีนะคะ ลูกค้ากลางๆปีนะลูกค้าเป็นโฉมเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปีนี้นะคะ ปี สิบสาม นะเปลี่ยนเป็นโฉมนี้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้ารีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาด่วนๆได้เลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลย สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเดิมๆจากโรงงาน โครงสร้างเดิมๆทั้งคัน ไฟหน้าก็เดิมนะ โลโก้มีเห็นชัดเจน คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อสติกเกอร์คำเตือนติดครบนะคะ บอดี้เดิมๆทั้งคันการันตีให้เลย หัวน็อตแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนหัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจนะคะ มองหารถวิใช้งานอยู่นะคะ ลูกค้าอยากได้รถที่ราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำคันนี้ไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะคะกับ Vios หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบสาม นะคะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันห้าร้อย นะคะ รถมือเดียวสภาพสวยๆเลย มาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส ยินดีให้คำปรึกษารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ